ถุงเงิน ถุงเงินให้พี่มีตังพี่มีตัง พี่มีตังพี่มีตังมาเร็ว พี่มีตังมาเล่นกับน้องมาเร็ว ไอ้ตัวเงินจับซ่าไอ้ตุ๊กเก้ ไอ้ยา น้องถุงเงินกับน้องมีตัง ตัวแซบของบ้าน จอมยุ่งของบ้าน ทำไรนั่นน้องทำไรกันนั่นโอ๊ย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  โอ๊ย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  แจ๊ก มีตัง มีตังคะ ตอนนี้มีปอกตีนมีตัง ตอนนี้ไม่มีปอกตีนน้องถุงเงิน ตุ๊กแกะ ตุ๊กแกะตุ๊กแกะ ข้าบ้านไปช่วยชวนพี่ข้าบ้านไปเร็วมือเร็ว ไปเร็ว มีตังชวนน้องข้าบ้านไปเร็ว ไอ้ยะไอ้ยะแม่ทำอะไรน้องนี่แม่ทำอะไรน้อง แม่ทำอะไรน้องเว้ยแม่ถ่ายรูปน้องเว้ย แม่ถ่ายรูปน้องไง ตุ๊ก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  ไปเร็วชวนน้องเข้าบ้านไปเร็ว ตุ๊กแก ตุ๊กแก เด็กไม่ยอมเข้าบ้านเด็กไม่ยอมเข้าบ้าน เด็กไม่ยอมเข้าบ้าน โอ้ยสนจริง อย่าอย่ารู้อย่ารู้อย่ารู้ก็ถ่ายรูปน้อง โอ้ย เจ็บเจ็บ แกะแกะ โอ้